ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้กันก่อนนะครับ
สิ่งที่เราจะดูนะครับ ดูความคมของแม่พิมพ์ก่อน ดูเรื่องของ หน้าตานะครับ สังคติ พระหล่อโบราณจะต้องเริ่มต้นด้วยหุ่นเทียนทั้งหมดนะครับ ต้องเริ่มต้นด้วยหุ่นเทียนจะไม่มีแบบอยู่ๆจะหล่อเข้ามาเป็นแบบนี้เลยไม่ได้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกครับ พบกับผมโทนบางแคนะครับ ในเช้าๆแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 9:30 น.โดยประมาณนะครับ เจอกันที่นี่มีอย่างเดียวคือมีแต่ความรู้ครับ มีความรู้ความเข้าใจทั้งศาสตร์และศิลป์ของพระเครื่อง จะแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้ว่าพระแท้เป็นอย่างไร ดูอย่างไรคำความเข้าใจอย่างไร พระหายากๆจะมาอยู่ที่นี่ โทนบางแคในเพจโทนบางแค FC ที่นี่นะครับ ทั้ง Facebook และ YouTube ออนไลน์พร้อมกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ วันนี้ผมมีพระเครื่องมาให้เพื่อนๆได้ชมอีกแล้ว วันนี้จะให้ดูพระอะไรไปชมกันครับ นะครับเหรียญหล่อที่ท่านเห็นนะครับ ก็เป็นเหรียญหล่อหายากของจังหวัดนครสวรรค์นะครับ นี่คือเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะครับวัดพระปรางค์เหลืองนะครับ หลายๆท่านอาจจะไม่คุ้นหูคุ้นตาสักเท่าไหร่นักนะครับ ที่เขาบอกว่าเป็นเหรียญหล่อในตำนานเหรียญหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเดิมนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เหรียญรุ่นนี้มีการทำปลอมเยอะมากนะครับ มีการทำปลอมเยอะมากนะครับ มีต้องบอกก่อนวันนะเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นเนื้อทองผสมซะส่วนใหญ่นะแล้วแต่ว่าจะแก่อะไรนะครับ อย่างที่ผมถืออยู่เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าสำริดแก่เงินนะครับสำริดเงินนะครับ ผิวก็จะคล้ายๆเนื้อเงินนะครับคล้ายๆเนื้อเงินแต่ว่าเป็นสำริดนะครับ เวลาเราหยิบขึ้นมาดูนะครับจำพิมพ์ก่อนนะครับเหรียญหล่อที่ผมบอกแล้วนะครับ ผมบอกทุกครั้งนะว่าเหรียญหล่อเนี่ยถ้ามี2หน้าเมื่อไหร่ก็แล้ว แต่มันจะต้องมีแม่พิมพ์2ตัว นะครับ ก็มีหน้าแล้วก็หลังเห็นไหมครับ อันนี้มีแม่พิมพ์หน้าและก็แม่พิมพ์หลังนะครับว่าพอเกิดแม่พิมพ์หน้าและหลังสิ่งที่เราจะต้องดูคือข้างครับ มันจะต้องมีรอยประกบนะครับเดี๋ยวกลับมาดูกันนะครับ แต่หยิบขึ้นมาก่อนเลยเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราจะดูนะครับ ดูความคมของแม่พิมพ์ก่อน ดูเรื่องของหน้าตานะครับ สังคติ นะครับ ความชัดตัวยันนะครับต่างๆนะครับเหรียญเนี่ยจะคล้ายๆพัดยศนะครับ จะนั่งเหมือนจะนั่งอยู่ในพัดยศนะครับ มีคนเคยบอกว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ สมัยก่อนบอกว่าเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ไข่ด้วยซ้ำนะครับ เพราะมีลักษณะใกล้เคียงนะครับ แต่สืบเสาะจากประวัติความเป็นมาแล้วสรุปได้ว่าเป็นหลวงพ่อเงินวัดพระปรางนะครับ ผมถึงบอกว่าเป็นเหรียญหายากนะครับ เวลาเราดูดูก่อนดูรายละเอียดดูความคม แล้วพระเนี่ยนะครับหล่อด้วยดินไทยนะครับ พระก็จะมี คล้ายๆกันดูก็จะคล้ายๆหลวงพ่อเงินบางคลานคล้ายๆหลวงปู่ป่ายกำแพงเหรียญเจ้าสัวปู่บุญคล้ายๆกันหมดนะครับ ผิวนะครับ ผิวก็จะขรุขระนะครับขรุขระแบบนี้ เนื่องจากนะครับพระมีรายละเอียดนะครับ มีเนื้อเกินฉลากเนื้อเกินนี่ยิ่งทำให้ดูง่ายนะครับพลิกด้านหลังนะครับพลิกด้านหลังที่ผมบอกว่าเป็นลายแล้วคล้ายๆพัดยศเห็นไหมครับ คล้ายๆพัดยศมีลายนะครับแล้วเม็ดสะเก็ดสะเก็ดพวกนี้นะครับถ้าขึ้นกับบางคานเนี่ยนะครับพวกรูปหล่อขี้ตาเนี่ยเป็นเม็ดเม็ดแบบนี้ดูง่ายเลยนะถ้าขึ้นที่ก้นของบางคานเนี่ยนะครับ เป็นพระที่มีวิถีช่างนะครับ ในสกุลเดียวกันนะครับ เพราะนั้นเวลาเราดูหน้าคมหลังคมแล้วนะครับดูข้างครับจะต้องมีรอยประกบนะครับรอยประกบนะครับ รอยประกบและต่อชนวนนะครับเนี่ยรอยชนวนอยู่ข้างล่างเลยเนี่ยประกบและต่อชนวนเพื่อเทนะครับโลหะเข้าไปแทนที่หุ่นเทียน นะครับพระหล่อโบราณจะต้องเริ่มต้นด้วยหุ่นเทียนทั้งหมดนะครับ ต้องเริ่มต้นด้วยหุ่นเทียนจะไม่มีแบบอยู่ๆจะหล่อเข้ามาเป็นแบบนี้เลยไม่ได้นะครับต้องมีหุ่นเทียนทุกองค์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามีหุ่นเทียนเนี่ยนะครับในสมัยโบราณวิวัฒนาการไม่เหมือนปัจจุบันนะครับเวลาหล่อก็จะมีเม็ดมีฉลากมีนู่นมีนี่นะครับที่ต้องบอกว่าเป็นองค์ประกอบโดยรวมที่สามารถทำให้เราพิจารณาได้ง่ายนะครับอันนี้ก็เป็นสำริดแก่เงินเหรียญแบบนี้สวยๆแพงมากนะครับเหรียญปกติเนี่ยจะมีหูข้างบน แต่เหรียญนี้หูนะครับอาจจะหล่อไม่ติดแล้วแทงตะไบออกไปแต่เดิมส่วนมากจะน้อยมากนะครับที่หูจะติดนะส่วนมากจะหูจะหักจะหลุดไปแบบนี้นะครับเนื่องด้วยอาจจะหล่อไม่ดีหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับก็เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญดูง่ายอีกหนึ่งเหรียญเวลาเจอก็อย่าพลาดนะมันไม่มีอะไรบอกเลยไงเราจะได้รู้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับนี่คือหลวงพ่อเงินวัดพระปรางนะครับโอเควันนี้ผมก็ประมาณนี้นะครับทิ้งความรู้ไว้นะครับก็ยังไงก็มีพระอะไรก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับโอเคครับ ผมต้องบอกเพื่อนๆนะครับผมเอาความรู้มาให้นะครับแบบนี้เนี่ยทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์อยู่แล้วทั้ง YouTube และ Facebook นะครับท่านใดมีพระแบบนี้ที่ผมไลฟ์ไปเมื่อสักครู่นะครับก็สามารถนำมาปล่อยให้ผมเช่าได้นะครับส่งไลน์นะครับส่งไลน์มาก่อนนะจำเพื่อนๆจำนะส่งไลน์ถ่ายรูปชัดๆขั้นตอนนะครับถ่ายรูปชัดๆนะครับส่งไลน์มาที่ TONE 8888นะครับใส่ at sign ข้างหน้าด้วยถ้าเกิดท่านบอกโอ้ยผมเล่นไม่เป็นผมทำไม่เป็นให้ใครก็ได้ให้ลูกให้หลานให้พี่ให้น้องให้คนรู้จักท่านที่ทำเป็นส่งมานะครับส่งให้และรอตอบกลับนะครับถ้าเกิดว่ามีการตอบกลับทักกลับไปเนี่ยแสดงว่าพระท่านมีโอกาสแท้แล้วมีโอกาสที่จะได้เงินล้านกับผมนะครับผมต้องบอกเลยว่าเอาพระมาแลกเงินล้านกับผมได้ถ้าเกิดว่าพระท่านมีมูลค่าเป็นล้านจริงๆผมรับเช่าพระร้อยยันล้านไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหรือหลักล้านผมรับเช่าหมดนะครับทั้งทาง Facebook และ YouTube นะครับแต่ต้องส่งไลน์มาก่อนสิ่งสำคัญที่สุดถ้าท่านส่งไลน์มาแล้วถ่ายรูปชัดๆแล้วทิ้งเบอร์โทรด้วยนะครับถ้าผมสนใจผมติดต่อกลับทันทีนะครับต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่าจริงๆแล้วพระของท่านที่อยู่กับท่านเนี่ยอาจจะไม่รู้มูลค่าแต่พออยู่กับผมเนี่ยมันกลายเป็นของที่มีมูลค่าทันทีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกมูลค่าบอกราคาประเมินราคาให้ท่านได้เพราะฉะนั้นส่งมาครับและสามารถส่งมาทางไปรษณีย์ได้นะครับส่งมาไปรษณีย์ทำยังไงครับ ถ่ายรูปภาพของท่านก่อนนะครับและใส่กล่องแพ็คไปรษณีย์แล้วส่งมาที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับมุมด้านล่างนี้นะครับส่งมาตามที่อยู่นี้นะครับพอส่งมาแล้วนะครับ add ไลน์ทักนะส่งไลน์มาอีกทีว่าส่งของแล้วนะครับคุยกับแอดมินเรียบร้อยส่งของแล้วถ้าแท้นะครับท่านบอกราคาหรือให้ผมประเมินราคาถ้าแท้ผมโอนเงินให้ท่านทันทีนะครับสามารถหลายช่องทางเลยต้องบอกว่าตอนนี้เทคโนโลยีนะครับเราใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์นะครับ ผมขอให้ทุกท่านโชคดีขอให้ทุกท่านมีพระแท้ขอให้ทุกท่านได้เอาพระมาเปลี่ยนเป็นเงินในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้เงินทุนสำคัญนะครับอยากเปลี่ยนพระเครื่องของท่านทรัพย์สินของท่านเป็นเงินทุนปรึกษาผมได้นะครับผมยินดีให้คำปรึกษานะครับวันนี้ผมโทนบางแคต้องไปก่อนขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ทั้งใน Facebook และทาง YouTube ด้วยนะครับฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับใกล้ 300,000 sub แล้วนะครับยังไงก็มาฉลอง 300,000 sub ด้วยกันนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ เอาละครับเพื่อนๆครับไม่ต้องคิดมากแล้วครับ ใครที่ยังไม่จองหนังสือพระเครื่องเมืองไทย100 ล้านยอดนิยมเล่ม2ต้องจองแล้วครับผมบอกเลยว่าถ้าหมดแล้ว ไม่มีสิทธิ์แล้วนะครับในราคา 2,500 บาท นะครับ 2,500 บาทกับความรู้ พระเครื่องกว่า 400 องค์ภาพชัดๆมุมชัดๆมุมจัดแจ้งแล้วชี้จุดจ่ายตังค์ชี้ตำหนิให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบชัดเจน เอาว่าซื้อเล่มนี้แล้วเป็นเลยข้อแตกต่างเล่ม1กับ2นะ เล่ม1เนี่ยนะครับเล่ม1เนี่ย เวลาเราเปิดมาแล้วเนี่ยเราจะเจอแต่รูปภาพพระนะครับรูปภาพพระ และก็ QR code ที่จะสแกนไปที่ YouTube แต่เล่ม2คุณรู้ไหมครับ มีรูปภาพพระแล้วนะครับมีรูปภาพพระเสร็จแล้วเนี่ยสแกนปั๊บเนี่ยไปดูพระองค์นั้นๆเลยใน YouTube นะครับและชี้ตำหนิจุดจ่ายตังค์ให้ท่านเป็นทันทีนะครับเล่ม2นะครับต้องบอกว่า เจาะลึกชี้ตำหนิจุดจ่ายตังค์ทุกอนู เป็นเลยแน่นอน ดีกว่าลงคอร์สเรียนด้วยซ้ำซื้อเลยครับถ้าท่านไม่ซื้อตอนนี้ผมบอกเลยว่าท่านจะ คุยกับเขาไม่รู้เรื่องและท่านจะบอกว่ารู้งี้จองสัก100 เล่มอย่าใช้คำนี้ครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ พบกับการออกบัตรรับรองพระแท้รูปแบบใหม่ ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ ป้องกันการปลอมแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่หรือเก่า เราบริษัทพระเครื่องเมืองไทย ร้านพระเครื่องโทนบางแค เจ้าสัวสยาม พร้อมรอให้บริการท่าน หากท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เพจโทนบางแค FC หรือโทร 02 953 5587 สนใจติดต่อโฆษณาโทร 087 349 6028